หึ มีอะไรหรอ หืม น่ะ เขาหยิบมาจาก อืม ชั้นวางในครัวนะ กินไม่ได้หรอ ขอโทษ ก็ เขาอยากกินขนมหวานอ่ะ ใครก็ไม่รู้กินไอติมเข้าไปอ่ะ อืม หมดแล้วอ่ะ อยู่ในท้องเขาหมดแล้วอ่ะ อืม ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ อืมเขาขอโทษ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปซื้อให้ใหม่นะ อืม ทำไมต้องวันนี้อ่ะ อ่า ป๊อกกี้เดย์เหรอ อ๋อเข้าใจละ อืมเราก็ไม่บอกเขาล่วงหน้าไง เขาไม่รู้ซะหน่อย แล้วจะทำยังไงล่ะ โธ่ ที่รัก ถ้าอยากทำแล้วก็ คราวหน้า บอกเขาก่อนสิ สตรอเบอรี่ คนนี้นี่เอง ที่ขโมยไอติมของเขาไป เราเองก็ต้องรับผิดชอบนะ รู้ไหม พรุ่งนี้ ไว้เราไปซื้อขนมด้วยกันนะ โอเคไหม ดีมาก